สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Denzel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีของเด็ดๆมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วตัวนี้บอกเลยว่าใครที่เป็นสายเทคโนโลยี สายเครื่องจักรหรือว่าสนใจในนวัตกรรมใหม่ๆ ต้องห้ามพลาดครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ TT90MS ตัวล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลย สำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นชื่อ TT90MS นะครับ เจ้านี่เป็นเครื่องจักรอุตสาหกรรมระดับ Heavy Duty ที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้ทั้งในสายการผลิต และในงานก่อสร้างขนาดใหญ่พูดง่ายๆ ก็คือมันเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยลดระยะเวลาในการทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพ และที่สำคัญที่สุดคือช่วยลดต้นทุนในระยะยาวด้วย ตัว TT90MS รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า MultiSyncDrive System ซึ่งเป็นนวัตกรรมเฉพาะที่ทางผู้ผลิตเขาพัฒนาขึ้นมาเองครับ จุดเด่นของระบบนี้ก็คือมันสามารถ sync การเคลื่อนไหวของมอเตอร์แต่ละตัวได้อย่างแม่นยำมาก สมมุติว่าเราต้องการควบคุมการเคลื่อนที่ในหลายแกนพร้อมกัน TT90MS ก็ทำได้แบบไม่มีสะดุดเลย อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือเรื่องของวัสดุที่ใช้ผลิตตัวเครื่องครับ ตัวเฟรมของ TT90MS ใช้โลหะผสมเกรดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบา ซึ่งช่วยให้ตัวเครื่องเคลื่อนที่ได้คล่องตัวมากขึ้น โดยเฉพาะในงานที่ต้องการความละเอียดสูง หรือมีการเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยๆ นี่ตอบโจทย์มากๆ เรื่องของระบบควบคุมก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับจอสัมผัสแบบ Full HD ขนาด 10 นิ้วที่รองรับการปรับแต่งค่าต่างๆ ได้ละเอียดมากๆ ตัวซอฟต์แวร์เองก็พัฒนามาใหม่ใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลยแม้ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ก็สามารถเรียนรู้ได้ในเวลาไม่นาน พูดถึงซอฟต์แวร์แล้วต้องบอกว่ามีฟีเจอร์ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาเยอะมากนะครับ อย่างเช่นระบบ Smart Load Balancing ที่สามารถวิเคราะห์ภาระงานแบบเรียลไทม์แล้วปรับกำลังของมอเตอร์ให้อัตโนมัติ เพื่อประหยัดพลังงานและยืดอายุการใช้งานอีกด้วย ความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่ผู้ผลิตให้ความสำคัญมาก รุ่นนี้ติดตั้งระบบ Emergency Stop แบบใหม่ที่สามารถหยุดการทำงานได้ทันทีภายในเวลาไม่ถึง 0.2 วินาที ซึ่งในงานอุตสาหกรรมถือว่าเร็วมากๆนะครับ ลดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุได้เยอะเลย สำหรับสเปคด้านเทคนิค ถ้าใครอยากรู้ตัว TT90MS มีกำลังขับรวม 90 กิโลวัตต์ ใช้มอเตอร์ brushless จำนวน 4 ตัวทำงานร่วมกันสามารถรองรับโหลดได้สูงสุดถึง 5 ตันความเร็วในการเคลื่อนที่สูงสุดอยู่ที่ 2 เมตรต่อวินาทีแล้วก็มีความแม่นยำในการควบคุมตำแหน่งที่บวกหรือลบ 0.01 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าดีมากๆสำหรับเครื่องระดับนี้ เสียงการทำงานก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจครับ รุ่นก่อนๆของเครื่องประเภทนี้มักจะมีเสียงดังพอสมควร แต่พอเอามาเป็น TT 90 Mega Cement รุ่นใหม่เสียงเงียบลงไปเยอะเลยครับ เพราะว่ามีการออกแบบระบบเกียร์ใหม่ รวมถึงใช้วัสดุดูดซับเสียงรอบตัวเครื่องด้วย ส่วนเรื่องการดูแลรักษาไม่ต้องห่วงครับ ผู้ผลิตเขาออกแบบมาให้ดูแลรักษาง่ายมากๆ ฝาครอบต่างๆ สามารถถอดได้ง่าย โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ แล้วก็มีระบบแจ้งเตือน Maintenance อัตโนมัติผ่านหน้าจอด้วยว่าเมื่อไหร่ถึงเวลาต้องเปลี่ยนน้ำมันหล่อลื่น หรือว่าตรวจสอบส่วนไหนบ้าง ในเรื่องขององค์การใช้งานจริงผมได้ลองเอา TT90MS ไป test ในงานประกอบโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่ ใช้งานต่อเนื่อง 8 ชั่วโมงเต็มๆ ไม่มีอาการร้อนเกินหรือเกิด error ใดๆทั้งสิ้นระบบ Smart Cooling ของเขาก็ทำงานได้ดีมากอุณหภูมิของมอเตอร์อยู่ในระดับปลอดภัยตลอดเวลา อีกอย่างที่ชอบมาก คือเขามีแอปพลิเคชันเสริมที่สามารถเชื่อมต่อกับตัวเครื่องผ่าน Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ แอปนี้ช่วยให้เรามอนิเตอร์การทำงานของเครื่องได้จากระยะไกล ไม่ว่าจะเป็นผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตใช้งานสะดวกมาก โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องดูแลหลายเครื่องพร้อมกัน สำหรับราคาของ TT90MS รุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ถูกแต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ต้องบอกว่าคุ้มค่าแน่นอนราคาจะอยู่ประมาณ 3.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับฟีเจอร์เสริมที่เราสั่งเพิ่มเติมด้วย อย่างเช่นถ้าเอารุ่นที่มีแบตเตอรี่สำรอง หรือระบบควบคุมระยะไกลแบบเต็มรูปแบบ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกหน่อย แต่ในมุมมองของผมนะครับ ถ้าใครที่ทำธุรกิจสายอุตสาหกรรม งานก่อสร้างขนาดใหญ่หรือว่างานที่ต้องการเครื่องจักรที่เชื่อถือได้ ใช้งานหนักๆแบบต่อเนื่องตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ เพราะนอกจากประหยัดเวลาประหยัดพลังงานยังช่วยลดโอกาสเกิดปัญหาในกระบวนการผลิตด้วย โดยรวมแล้วจากที่ผมได้ลองใช้ TT90MS มาสักพักผมให้คะแนนประมาณ 9.5 เต็ม 10 เลยครับ จุดที่ยังพอมีให้ปรับปรุงนิดหน่อย ก็คือในส่วนของแอปมือถือ ที่ถ้าปรับ interface ให้ง่ายขึ้นอีกนิดจะดีมากๆ นอกนั้นถือว่าสมบูรณ์แบบแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับ TT90MS กันพอสมควรนะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากให้ผมรีวิวเครื่องรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Denzel ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ